อร่อยเยี่ยม
เป็นไงวะ
แซ่บ
เฮ้ยครับได้ปลาจาระเม็ดมานะครับจะต้มให้แม่ๆกินนะครับวันนี้มานี่นะฮะ โอ้ ได้การอยู่ ใส่เกลือขาดไม่ได้เลย นะเค็มหน่อยใส่เกลือไว้ก่อน ผักพวกนี้ใส่ทีหลัง นะครับ เอาปลามา นี่ ดูฮะ โอ้ปลาดูหัวนะตัวใหญ่นะวานได้มาเนี่ย อมแบบ วับ นะ นี่เลย เฮ้ย อ่ะ นี่ เราไม่ต้องคนนะครับไม่ต้องคนเลยนะครับปลาเขาว่าคนเยอะมันจะขาวนะครับเราก็จะปรุงมาเครื่องใส่เครื่องบ้างครับนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ โอ้ไฟแรงได้ใจน้ำเดือดแล้ว มะเขือเทศ ไปไป กลิ่นหอมมาแล้วหน้าตาเริ่มรับประทานแล้ว ทีหนึ่ง นะ ชูรสหน่อย ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่เยอะแซ่บเยอะ หรือว่าลืมอะไรโอ้ จนจะเสร็จแล้ว ใส่หน่อย อ่ะข่าอ่อน ดูก่อนนะครับ โอ้สีสันหน้าตามาแล้ว ผัก ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่เราไว้จะโรยหน้ารอให้ เดี๋ยวก่อนนะ ใส่ผักครับปลาเราก็ได้ที่แล้วนะครับสุกแล้วใส่ผักเข้าไป อืม นี่นะครับ ต้มแซ่บนะครับจัดจ้านแน่นอนนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน โอ้โหสุดยอด เหลือเราจะทำให้มีรสชาติเปรี้ยวนะครับจัดจ้านก็ ใส่ไป นี่ บีบเข้าไปเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
บีบเข้าไป ชอบเปรี้ยวก็นี่นิดนึงมันไม่เปรี้ยวเยอะหรอก นะครับ ได้เลยนะครับอ่ะ เข้าดูหน้าตาใกล้ครับ จัดเลยครับโอ้โห แน่นอนเดี๋ยวตักเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ นี่ โอเคชิมอีกทีนึง สุดยอดครับเรียบร้อยนะครับจะให้แม่ชิมดูนะครับอ่ะ ลองตักให้ชิมเลยนะครับ เออ ลองไม่ผิดหวัง อ่ะ ลองดูครับ ถ้วย ลองดูครับ ทีเด็ดครับ เอาลองชิมพร้อมกัน
อร่อยเยี่ยม
เป็นไงวะ
แซ่บ
เอ้ยเป็นไงสุดยอดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเราก็จะตักของเราไปเอาถ้วยใหญ่มา พร้อมเสิร์ฟนะครับนี่ครับต้นนี้สุดๆเลยนี่นี่นี่ ว้าว จัดนะครับ เยอะอยู่นะ หน้าตาสุดจัด อร่อยด้วยครับอร่อยด้วย โอเคมาพร้อมเสิร์ฟ อ่ะ